สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านลูกค้านะครับ ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ พอดีบ้านลูกค้า ตัวอินเวอร์เตอร์มันมีปัญหานะครับ ปัญหาตอนแรกของมันก็คือ หน้าจอขึ้นคำว่า คอม พอเราเข้าไปดูระบบออนไลน์นะครับ ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ค้างระบบนะครับ ไม่ไปไหนนะครับผม แล้วทีนี้ผมก็เลยโทรไปปรึกษาศูนย์ ศูนย์บอกว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ พออัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จ ปรากฏว่าหน้าจอไม่ติดเลยนะครับ ก็มาดูขั้นตอนการแก้ต่อไปนะครับ แล้วผมต้องถอดตัวนี้ส่งไปให้ ทางศูนย์ก่อนนะครับ แต่ระบบปกติหมดนะครับ แต่มาวันแรกไม่ปกตินะครับ ที่มันเป็นอาการก็คือ output ของอินเวอร์เตอร์มันไม่จ่ายออกมานะครับ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ถอดไปให้ทางศูนย์เขาเคลมก่อนนะครับ ศูนย์ก็แจ้งว่าเป็นที่